สวัสดีค่ะ ชื่ออูค่ะ อายุ สี่สิบหก ปี เป็นพนักงานประจำค่ะ ในการทำงานต้องจ้องจอใช้สายตาในการทำงาน จนบางทีเกิดอาการตาแห้ง ตาล้า รู้สึกว่าตาสู้แสงไม่ได้ มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตามาโดยตลอด ถึงขั้นตอนกลางคืนเนี่ยไม่สามารถขับรถได้ เนื่องจากเวลาแสงมากระทบตาเนี่ยตาเราสู้แสงไม่ได้ เคยลองหาวิตามินบำรุงดวงตามาลองทาน แต่ว่าต้องทานหลายตัวรู้สึกไม่สะดวกแล้วก็ยุ่งยาก จนได้มาเจอกับ Hevita Lutein Zeaxanthin ซึ่งในกระปุกประกอบด้วยลูทีนและซีแซนทีนจบในกระปุกเดียวค่ะ ใน หนึ่ง เม็ดประกอบด้วยลูทีน สิบ มิลลิกรัม ซีแซนทีน สิบ มิลลิกรัม ซึ่งเพียงพอต่อที่ร่างกายต้องการ และไม่เกินมาตรฐาน อย. ได้ประโยชน์เต็มๆค่ะ ตอนนี้สามารถขับรถตอนกลางคืนได้แล้วค่ะ ไม่กังวลเรื่องปัญหาสายตาอีกเลย เพราะตัวนี้ป้องกันการเกิดต้อหิน ต้อเนื้อ หยากไย่ในตา รวมถึงอาการจอประสาทตาเสื่อมอีกด้วยค่ะ Silver Age แบบเราไว้ใจ Hevita ค่ะ